สำหรับหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งซึ่งเวลาคนดูไพ่เนี่ยจะโดนถามบ่อยๆนะคะ ซึ่งก็คือเรื่องเปลี่ยนงานดีหรือเปล่า คือบางคนบอกว่าเวลาดูเนี่ยกลัวดูแล้วผิดพลาดเป็นเพราะว่าเรื่องงานตอนนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าดูผิดพลาดเนี่ยก็อาจจะทำให้คนคนนั้นสูญเสียงานหรืออะไรประเภทนี้ไปเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็คนตกงานเยอะหางานใหม่ก็ยาก ดังนั้นเวลาดูเรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องมีความละเอียดในการดูด้วย ในส่วนหนึ่งเลยอ่ะ ถ้าเวลาดูว่าอันดับแรกเลยนะคะ เวลาดูว่าคนเขาจะเปลี่ยนงานหรือเปล่าเนี่ย โดยส่วนใหญ่มักจะขึ้นไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับความยากลำบากของจิตใจนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าเวลาหลักๆ เวลาเราเจอไพ่ว่า เออเขาจะเปลี่ยนงานไหมเนี่ย บางทีมันจะขึ้น Temperance แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็น Temperance ใบเดียวนะคะ ที่จะแปลว่าเปลี่ยนแปลงงาน คือในไพ่ใบอื่นก็เปลี่ยนแปลงงานได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าในระดับอารมณ์เนี่ย ของคนที่อยากจะย้ายงานเนี่ยมันจะต่างกัน ถ้าในบางคนที่มีความรู้สึกว่ารอไม่ได้แล้วเครียดกับงานจัดมาก มีความกดดันมาก บางทีเขาก็จะไม่ได้ขึ้นไพ่ Temperance แต่จะขึ้นไพ่ที่แสดงอารมณ์ ซึ่งเราทำให้รู้ว่าเขาอยากจะย้ายมากแล้ว แล้วส่วนมากเนี่ยมักจะปรากฏสมมุติว่าเราเปิดสี่ใบ มันจะขึ้นเป็นใบแรกเลย อย่างเช่นได้ไพ่ Hangman บ้าง Death บ้าง แต่บางคนก็อยู่ในระดับตรงที่แบบว่าทนได้ แต่ถ้าย้ายก็ดีก็ได้ Temperance นะคะ บางคนก็ได้แปดถ้วย แต่ถ้าในระดับคนที่เขาเรียกว่าไหนๆจะไปแล้วฉันต้องไปให้ดีไปแล้วจะไม่ย้อนกลับมาที่เดิมพวกนี้ก็จะได้ไพ่ The World นะคะ ส่วนตรงที่ถ้าถามว่าไปที่ใหม่ สมควรย้ายไหมไปที่ใหม่แล้วดีไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเด็นแรกเลย เวลาอย่างที่บอกไปว่าเวลาเปิดสีใบแล้วถ้าเกิดว่าเขาสถานการณ์แย่ๆเนี่ยมันจะปรากฏเป็นไพ่ใบแรก ทีนี้ใบสุดท้ายที่ลงท้ายเนี่ยมันจะบอกว่าไปแล้วดีหรือไม่ดีแล้วมันก็จะบอกได้ว่าดีแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือดียาวดียาวนานอะไรประมาณนั้น คือถ้าเกิดว่าย้ายงานไปแล้วดี ส่วนใหญ่น่ะมันจะขึ้นเป็นพวกไพ่แปดเหรียญ บางคนบอกเอ้ยย้ายงานดีน่าน่าจะน่าจะขึ้นเป็นไพ่เอ่อพวกไพ่ไม้ใช่ไหมคือไพ่ไม้มันก็ดีมันก็แปลว่าได้งาน แต่มันไม่ได้บอกว่างานนั้นน่ะจะคุ้มค่าในเรื่องของการเงิน เวลาเราย้ายงานแต่ละรอบเราต้องเราต้องทราบไว้เลยนะหรือหรือตัวเราเองง่ายๆเลย เวลาเราย้ายงานเราอยากได้อะไรเพิ่มขึ้นคะตำแหน่งสูงขึ้นเอ่อตำแหน่งสูงขึ้นเงินเดือนสูงขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดได้ไพ่เหรียญน่ะมันก็จะแปลว่าเราอยู่ที่นั่นได้นานสักหน่อย เป็นเพราะว่าไพ่เหรียญมันเป็นธาตุดินนะคะ คือถ้าได้สองเหรียญมันก็จะเป็นลักษณะทำสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเราอยากจะย้าย แต่ถ้าเกิดได้แปดเหรียญเก้าเหรียญอะไรอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มว่าเราจะทำได้นาน คือบางคนบอกว่าก็น่าจะได้ไพ่ น่าจะได้ไพ่งานนะ คือได้ไพ่งานก็ได้งานอะไรเงี้ย คือต้องต้องยกตัวอย่างอย่างในเรื่องตรงที่ว่าบางคนลงทุนอย่างเงี้ย บางคนลงทุนแล้วได้ไพ่ ไพ่ไม้มาถามว่าลงทุนเนี่ยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ไพ่ไม้คือดีไหมขาดทุนคือก็ถามว่าดีไหมคือรู้สึกว่าได้ราชินีไม้เออได้ราชินีไม้ครูก็บอกว่าไม่ดีเขาก็ถามบอกว่าทำไมไม่ดีล่ะก็คือแสดงว่ามันมันมีงานทำตลอดครูก็เลยบอกมันมีงานไงแต่มันไม่มีเงิน <coughs> จุดประสงค์หลักเวลาเราทำธุรกิจอ่ะเหนือสิ่งอื่นใดคือเราต้องการได้เงินนะ เขาก็บอกว่าเออจริงแต่ลองไปทำดูพอลองไปทำดูแล้วมันมันเหมือนกับว่าหักค้าขายอะไรเสร็จสรรพแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มอ่ะเหมือนกับว่าเอ่อพอสรุปมาแล้วหักค่าลูกจ้างนั่นนี่โน่นอ่ะมีรายได้แค่ไม่กี่พันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นขาดทุนค่าแรง คือลูกศิษย์คนนี้ก็เลยบอกว่า ต่อไปจะจำให้แม่นเลยถ้าเกิดว่าเอ่อเรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดทำธุรกิจเนี่ยต้องได้ไพ่เงินอะไรอย่างนั้นนะคะคือเวลาทำงานเวลาเราไปเป็นลูกจ้างใครเขาเนี่ยหรือเรา เอ่อทำธุรกิจตัวเองก็แล้วแต่เนี่ยมันควรจะลงไพ่เหรียญนั่นมันหมายถึงว่ามันจะมีเรื่องผลตอบแทนซึ่งทำให้เราอยู่ได้นานนะคะนั่นเองแต่ถ้าเกิดเจ็ดเหรียญเราก็จะมีความรู้สึกว่าเบื่อเบื่อใช่ไหมคะคืออาจจะทำแบบเซ็งๆเบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดได้แปดเหรียญเก้าเหรียญเนี่ยหรือสิบเหรียญเนี่ย เอ่อมันจะทำให้เราทนทำที่นี่ได้นานหนึ่งเลยก็คือแน่นอนมันเป็นธาตุดินก็ทำให้นานแล้วอัตราผลตอบแทนด้วยนะคะมันอาจจะทำให้เรามีน้ำอดน้ำทนมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ดูแล้วขึ้นไพ่ไม้มันก็เหมือนกับว่าเราย้ายงานที่นี่ไปแล้วบางทีก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันนะคะคือดังนั้นในบางคนบอกว่าต้องเปิดสองชุดไหมคือหมายถึงเปิดไพ่สี่ใบสองเซตไหมเพื่อ ดูเปรียบเทียบว่าระหว่างที่เก่ากับที่ใหม่เป็นยังไง คือจริงๆแล้วจะเปิดอย่างนั้นก็ได้เพื่อให้ความชัวร์แต่ไม่ต้องเปิดก็ได้คือเราถามไปเลยว่าเออถ้าเกิดว่าเราย้ายไปทำงานที่ใหม่แต่หมายถึงว่าเราเล็งไว้แล้วนะไปที่นี่เหมือนกับเราได้แล้วเนี่ยก็ถามไปเลยว่าดีหรือเปล่าทีนี้ในบางคนแบบเหมือนกับไม่ชัวร์อีกแบบประมาณว่าเดี๋ยวเครียดอารมณ์ลงถ้าอย่างนั้นก็ล้างมือล้างไม้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะล้างมือล้างไม้เสร็จสับเรียบร้อยใจเย็นๆอะไรเย็นๆแล้วก็มาเปิดไพ่ก็จะได้คำตอบดังนั้นถ้าในมุมของครูนะเวลาเราย้ายงานหรือเราทำธุรกิจเราคาดหวังเงิน คือดังนั้นลงไพ่เหรียญจะดีกว่าลงไพ่ไม้นะคะหวังว่าคงเป็นความรู้สำหรับคนที่หัดดูไพ่หรือคนที่อยากจะหางานหรือว่าทำธุรกิจของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ